เจนี่ไงเนี่ย
วัทยาค่ะ
ไม่ต้อง ตอนเลยหนึ่ง
พร้อมแล้วการส่งนะครับ ทั้งหมดมี สิบสองนาย
ไม่มีนางเลยเหรอลูก
มีนางสอง
อ๋ออ่ะเด็กๆขา E P U G โอโอเค นะคะ U น้ำหลอดนี้หวัง ให้หลอดหล่นลงพื้นนะ เออ ถ้าหล่นพื้นหนูต้อง ไหนไหนไหนใครล่ามใครล่าม ใส่ตรงนี้ห้ามหล่นบริงมันเนี่ยนะ
ครูว่าเอาเป็นแต่ภาษาลาว
ไปใส่ในขวด ใส่ในขวด นะ ครูเป็นล่าม จริง ถ้าหล่นกลับมาใหม่นะสตาร์ทนะ นี่นี่ลูกครึ่งป่ะอยู่ประเทศไทยป่ะ
ก็เกิดที่ไหน แต่ไป
โอเค one two team two team two อ่ะ เอา ให้
Six people six people
โอเค ไปพร้อมกันนะ ไปแต่ถ้า ได้ไปสอนแม่เรื่อง เรื่องรู้นะ ทีละคู่นะ
ปากมันจะคิวแล้วครับ
อ่ะถ้าเกิด สองมา
ไอ้พี่
มาเลยมาเลย
ไปกันเป็นแถว
เฮ้ยทีละ คนที่ ดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี
Very good.
ๆมานี่ลูกชาย แม่เพื่อนแม่เพื่อน
มันเวมาเลยเว้ย
อย่า เออจับหัวมันจับหัวมัน
นี่มานี่มานี่
เออจับเลยจับหัวมันไป
ย่อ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 
เรามีคู่เราเรามีคู่เรา
เฮ้ยเอาเลย
ได้ได้ได้
หล่นเหรอ
ร้อน
เขาทำหล่น มามามาโกโก้
อ่ะไปใหม่ได้เหรอ ไม่ตาย
นิดนึง ครับ เอ้ย น่ารัก เราต้องทำได้ลูกเราต้องทำได้ เชื่อมั่นในตัวเอง ใช่ไหม
เอ้ยไปก็
อีกฝั่งนึง
เอ้ยเอ้ยเกือบ
ไปเอากระเป๋าตั้งแถวรอ ไปหยิบกระเป๋ามา ไปหยิบกระเป๋ามา โอเคก็